สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแอนนำเสนอนะคะ ขนมปังนะ จริงๆแล้วเป็นขนมปังกึ่งๆเค้กเลยนะคุณผู้ชม เป็นขนมปังหวานที่มักจะรับประทานกันในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนี่แหละค่ะ ชื่อว่าขนมปังสโตเลนนะคะ วันนี้เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มด้วยการเตรียมนมอุ่นๆมานะคะคุณผู้ชม ก็คือเอ่ออุณหภูมิไม่เกิน สี่สิบห้า องศานะคะ ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตักน้ำตาลในสูตรนะคะ ใส่ลงไปประมาณ สอง ช้อนชา คนผสมให้เข้ากันค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราจะพักส่วนนี้เอาไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เราไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆกันค่ะ เอาล่ะมาถึงในส่วนของโถผสมกันบ้างนะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมส่วนผสมที่เหลือกันนะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะ วันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะน้ำตาล เกลือ อันนี้จะเป็นผง Allspice นะคะ Allspice ก็คือ เอ่อ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม นี่นะคะ Allspice นะคะ ก็จะเป็นผงเครื่องเทศรวมนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็จะมี ซินนามอนค่ะ นี่นะคะ ซินนามอน ใส่ลงไป ไข่แดงค่ะ โอเค แล้วแอนจะเริ่มเปิดเครื่องเบาๆนะคะ หมุนไปที่ประมาณ สิบห้านาฬิกานะคุณผู้ชม เสร็จแล้วแอนจะใส่เนยสดลงไปค่ะ โอเค ตอนนี้แป้งผสมกับเนยนะคะ เป็นเนื้อใสๆร่วนๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทยอยใส่นมสดลงไปนะคะ นี่นมที่เราตั้งทิ้งไว้นะคะ ผสมรวมกับยีสต์นะคะ ตอนนี้น้องก็ขึ้นฟูมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็เทลงไปผสมเลยนะคะ พอเริ่มรวบเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ แอนจะตีสปีดให้สูงขึ้นนะคะ หมุนความแรงไปที่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ สิบ นาทีนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งเขาก็พัฒนากลูเตนนะคะ รวบเป็นก้อนแล้วก็ไม่ติดโถแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนำเอาอุปกรณ์ออกมานะคะ เพื่อที่จะเตรียมพักแป้งรอบแรกกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำมา รวบเป็นก้อนกลมนะคะ ให้ผิวหน้าเขาเรียบตึงนะคะ โอเค แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะพักให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ก่อนที่จะนำผลไม้แห้งที่เราเตรียมเอาไว้มาผสมค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าอาจจะมากกว่านะ มาต่อกันในส่วนของการทำ Marzipan กันบ้างนะคะ Marzipan ก็คือส่วนของอัลมอนด์ป่นนะคะ ผสมกับน้ำตาลนะคะ วันนี้เราจะนำมาทำเป็นไส้นะ ตอกไข่แบบนี้แล้วก็นำมาผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ กับน้ำตาลทราย ในนี้เอ็นเทรวมกันเอาไว้นะ ก็จะมีส่วนของน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ผสมให้เข้ากัน โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาตั้งบนน้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ แอนเตรียมเอาไว้แล้วค่ะ เราจะนำมาคนตั้งบนน้ำร้อนแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ให้น้ำร้อนถึงก้นนะคะ ให้ความร้อนเนี่ยเขาอยู่ด้านด้านใต้นะคะ คนผสมแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใช้เวลานะคะ จับเวลาไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะถ้าเรามีเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เราก็จะวัดนะคะ ให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ก็คนเอาให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ จับเวลาเอานะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะยกลงเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทลงไปนะคะ ในส่วนของอัลมอนด์ป่นที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันค่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็นก็จะแบ่งออกมาเป็นสองก้อนเท่าๆกันนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็แรปนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เอาล่ะ ครบเวลาแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราจะเอาน้องออกมาเลยนะคะ น้องแบบ เด้งดึงมาก ตอนนี้ก็ได้เวลานะคะที่เราจะเตรียมเอาผลไม้ต่างๆนะคะ มาผสมรวมกันไป อันนี้จะเป็นเปลือกมะนาวเชื่อมนะคะ เปลือกส้มเชื่อมค่ะ แล้วก็จะมีลูกเกดนะคะ ลูกเกดอันนี้คือแอนแช่เอาไว้ในเหล้ารัมนะคะ ข้ามคืนมาหลายคืนแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแช่ค้างคืนคืนเดียวก็ใช้ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค แผ่แป้งออกเลย ลืมไป นอกจากจะมีผลไม้แล้วก็มีอัลมอนด์ด้วยนะคะ แอนใช้อัลมอนด์แบบไม่ขีดนะ หรือว่าใครจะใช้อัลมอนด์เต็มเม็ดนะ แบบไม่มีเปลือกสับๆเอาก็ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเลย เปลือก เลมอนนะคะ เปลือกส้ม ตามด้วย ลูกเกด แล้วก็อัลมอนด์ค่ะ หอมลำมาก หอมเหล้ารำมาก พับ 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 นวดให้เข้ากันนะคะ โอ้ มันจะทุลักทุเลบ้างนะคุณผู้ชม เพราะว่าผลไม้รวมเรา เยอะมาก ประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่ เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็นจะตัดแบ่งโดขนมนะ ออกเป็นสี่ก้อนนะ เท่าๆกัน จริงๆ ใครอยากทำอันใหญ่ทำเป็นสองก้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ ขอแบบเล็กลงมาหน่อย นี่หนึ่งก้อน มันหอมมากคุณผู้ชม ขนมปังที่ทานกันช่วงเทศกาลนี่คือจะมีเอกลักษณ์ก็คือจะมีความหอมของเครื่องเทศนะคะ ของเปลือกส้มเชื่อมต่างๆ มะนาวเชื่อมต่างๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเอา ก้อนขนมปังที่ได้นะ มาแผ่ออกนะคุณผู้ชม แผ่ออกให้เป็นวงรีนะคะ ให้เขายาวออกแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็นำเอาตัวนี้มา Marzipan นะคะ ที่เราทำเอาไว้ในส่วนของ อัลมอนด์นะ Marzipan ที่ได้นะ เราก็จะนำมา นี่นะคะ คลึงให้เขายาวออกนะคุณผู้ชม แบ่งครึ่ง คลึงให้ยาวขนาดพอๆกันนะกับ stollen เลยนะคะ เสร็จแล้วก็พับทบค่ะ ทบมาด้านนี้ อ่ะ กด เสร็จแล้วก็พับข้างนี้ แบบนี้นะ เสร็จแล้วกด ให้เป็นรูปทรงนี้นะคะ ปิดหัวท้ายให้มิดนะคะ ให้ส่วนของ Marzipan นะเขาอยู่ค่อนๆแล้วก็ปูดๆออกมาแบบนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นรูปทรงแบบ traditional นะ <laughs> traditional เราก็พยายาม พยายามจะทำให้เขาได้แบบ original มากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะนำไปพักนะคะ ให้ขึ้นเป็นสองเท่าบนถาดอบได้เลยนะ นี่นะคะ ขึ้นรูปใส่ไส้เสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าก่อนที่จะนำเข้าอบ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะมากกว่านะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ ว่ามีอากาศร้อนอากาศเย็นยังไงนะคะ ก็สังเกตเอาที่โดของขนมปังเป็นหลักกันละกันค่ะ ออกจากเตามาแล้วนะคะ น้องสโตเลนนะคะ น่าทานมากๆเลย คุณผู้ชมตอนนี้คือกลิ่นหอมมาก มากมากมาก วิธีการตอนนี้นะคะ เราก็จะนำเอาไม้แหลมนะคะ จิ้ม จิ้มให้พรุนเลยนะ จิ้มให้พรุนพรุนเป็นรูๆ อุ้ย น้องลูกเกดติดขึ้นมาซะอย่างนั้นนะนี่ร้อนๆอยู่เลยนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะคะ ทาเนยละลายลงไปค่ะ ว้าว หอมมาก ทาเนยลงไปนะ ชุ่มๆเลยนะ เนยละลาย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะโรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปทันทีเลยนะ ตอนที่ยังร้อนๆอยู่นี่เลยนะคะ โรยให้เคลือบให้ทั่วเลยนะโอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนที่เราจะแรปเก็บตู้เย็นนะคะ วิธีการทานก็คือ เอ่อ หลังจากที่เย็นสนิทเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ย เราแรปเก็บตู้เย็นนะคะ ประมาณหนึ่งคืนนะคะ รสชาติเขาจะเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะนะคะ ก็สามารถที่จะตัดเสิร์ฟได้ค่ะ ตอนนี้เราทิ้งน้องเอาไว้ให้เย็นก่อนเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะก็เย็นสนิทแล้วนะในส่วนของ stollen นะ จริงๆแล้วเราจะต้องเก็บนะคะให้เขาเอ่อได้หมักได้บ่มให้ส่วนผสมได้เข้ากันนะคะ ได้สักหนึ่งคืนเนี่ยเขาจะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะ แต่ตอนนี้จะตัดให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะคะว่าด้านในของ stollen นะ จริงๆแล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะแอนก็ตัดกลางเลยแล้วกันนี่นะคะ จะได้เห็นชัดๆ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะทำก้อนใหญ่นะคะ หนักก้อนหนึ่งเนี่ยประมาณสองกิโลเลยทีเดียว นี่ stollen แบบที่เราอยากได้เลยก็จะมีไส้ของ Marzipan นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบที่เราทำอยากได้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้อง stollen นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ อยากลองชิมดู เอ๊ะ รสชาติมันจะเป็นยังไงนะนะคะ ก็ไปลองทำตามกันได้ค่ะสำหรับใครที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ